ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ City Girl Channel วันนี้นะคะฟอยไม่ได้มาเหมือนวันทั่วๆไป แต่ขอให้ทุกคนสังเกตก่อนว่าสองคลิปที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ นอกจากคลิปใหม่สองคลิป ในนั้นคุณเห็นอะไรไหม ใช่ค่ะ อ้วนขึ้นนั่นเอง เป็นเพราะอะไรคะ เพราะอะไรทุกคนรู้ไหม เป็นเพราะว่าเรา work from home มานานเกินไปค่ะ work from home มาถ้ามีนานนี้ก็คือ ครบปีหนึ่งแล้วนะ ทุกคนนะ มันนานมาก แล้วอย่างคลิปที่แล้วอย่างที่เห็นไปก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากนั่งกิน นั่งกิน คือถ้าไม่ทำงานก็คือมีแต่นั่งกินนั่งกิน มันจะไม่ให้อ้วนขึ้นได้อย่างไรนะ เป็นแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม ออกกำลังกายก็ขี้เกียจ แล้วก็คือขี้เกียจขยับตัวด้วยนะ กินเสร็จแล้วก็ต้องนั่งจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนั้นที่เดิม แล้วยิ่งแบบเลื่อนโต๊ะทำงานไปนั่งตรงโต๊ะทานข้าว หันไปปุ๊บเจออะไรคะ เจอตู้เย็นค่ะ โอ้โห เพลินเลยนะคะ ทีนี้วันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า วันนี้ก็เลยจะตั้งตั้งใจจะทำคลิป Reality IF กิน หก ชั่วโมง อด สิบแปด ชั่วโมง มาลุ้นกันดีกว่าว่าฟอยจะทำได้หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเนี่ย ฟอยจะเปิดเผยสิ่งที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน นั่นก็คือ การชั่งน้ำหนักก่อนทำ IF นั่นเอง อยากรู้แล้วละสิว่าตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> โอเค เราจะลงไปชั่งน้ำหนักให้ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ บอกเวลาก่อน ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมง ก็เดี๋ยวลงไปชั่งน้ำหนักให้ทุกคนดูก่อนเลย ไปค่ะ ค่ะทุกคน เราจะยังไม่ชั่งน้ำหนักในทันทีนะคะ ขอเล่นตัวก่อนอีกนิดนึง ขอเกริ่นก่อนเนาะว่าการทำ IF เนี่ยเป็นการที่มันก็มีการอดหลายแบบเนาะ กิน หก ชั่วโมง กิน แปด ชั่วโมง บางคนนะอดทั้งวันเลยนะ อด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ เพื่อเพื่อให้มันเผาผลาญให้ได้มากที่สุด ที่ปอยจะทำก็คือเป็นการ กินหกชั่วโมงอดสิบแปดชั่วโมงค่ะก็คือที่ฟอยจะเริ่มทำก็คือเริ่มเที่ยงไปจบหกโมงเย็นแล้วหลังจากนั้นคือกินได้แค่น้ำเปล่าหรือน้ำที่ไม่มีคอเลสเตอรอลเอ้ย <laughs> น้ำที่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรแคลอรี่
น้ำตาล อ่า
ที่ฟอยจะเริ่มทำ ไอ เอฟ เนี่ยฟอยลองมาหลายวิธีแล้วนะทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงแล้วมันผลคือเป็นยังไง น้ำหนักเท่าเดิมจ้ะทุกคนคือมันท้อไม่ไหวแล้วคือออกแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ ออกทุกวัน แม้กระทั่งตอนที่ยังไม่ work from home ก็ออกซึ่งตอนนั้นมันก็ลดแหละเพราะว่าได้ขยับตัวแต่พอตอน work from home ปุ๊บมันไม่ได้ขยับตัวไงน้ำหนักมันเลยคงที่คือเอาน้ำชงน้ำชงที่คุมหิวน่ะทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมมันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากๆฟอยกินเข้าไป <laughs> ฟอยยังหิวอยู่ <laughs> ผลข้างเคียงคือน้ำหนักไม่ลดอีกต่างหาก
คนที่อยู่ข้างๆเขาก็จะเครียด เครียดไปกับเราด้วยก็คือ
เพราะฟอยไม่คุยด้วย นอนตาลอยๆ
ใช่เราเองก็เครียด แล้วก็แบบเหมือนมันกดดันในตัวเองมาซื้อน้ำชงมาแล้วเสียเงินมาแล้ว ฉันต้องผอม สุดท้ายเป็นไง ไม่ผอมจ้า
เราก็เลยต้องลองวิธีนี้ดูนะกินเที่ยงกินสุดท้ายก็คือหกโมงเย็นไปเลยแล้วฟอจะทำในคลิปนี้ทุกคนดูทั้งหมดห้าวันด้วยกัน มาดูกันว่าน้ำหนักมันจะลดไหมไปค่ะถึงเวลาชั่งน้ำหนักแล้ว
เอาล่ะทุกคนเราก็ยืนอยู่ตรงหน้าตาชั่งแล้ว ที่ครั้งนี้นะทุกคนมันจะเป็นครั้งที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนเพราะเฟิร์นไม่เคยบอกน้ำหนักใครเลย มาดูกันค่ะก่อนที่จะเริ่ม IF น้ำหนักเท่าไร ฮึบ โอ้โห นี่แค่ข้างเดียวนะ โอ้แป๊บนึง ทำสองข้างนะ ฮึบ ฮาร่า โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว มันอยู่บนพรมขอเลื่อนหน่อย
เอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้อยู่บนพรมนะใหม่ ฮึบ เป็นไงคะ ช็อกไปเลยไหมคะ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราจะจดจำเอาไว้นะคะเป็นวันแรกของเราด้วยน้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ในเวลา เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีวันที่ยี่สิบแปดมกราคม โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราชั่งน้ำหนักแล้วเราจะมาดื่มกาแฟกันค่ะ ขนลุก ปกติจะใส่น้ำผึ้งนิดนึงได้ไหมอันนี้ไม่ใส่เลยก็คือขมขมนั่นเองไม่ต้องแปลกใจ ทุกคนคงอ่านเจอกันใช่ไหมคะว่าการดื่มกาแฟแบบไม่มีน้ำตาลน่ะมันจะช่วยลดหิวได้น้ำเปล่าก็ด้วยนะ แล้วก็ แต่ข้อเสียมันก็มีนะที่อ่านเจอคือไม่ควรกินตอนท้องว่าง หมดแล้วก็ยังรู้สึกทนได้อยู่นะ ไม่ทรมานมากเกินไป
A few moments later.
พอรู้สึกเริ่มหิวอีกรอบนึง กินน้ำเปล่ามันเข้าไปทุกคน
การทำ ไอ เอฟ มันก็ดีอย่างนะ คือในช่วงเวลาที่เราอดเราจะรู้สึกว่าเราจะกินน้ำได้เยอะมากขึ้น
สารภาพตามตรงนะทุกคน หิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอาละทุกคนขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที หิวแล้วจ้า แล้วตอนนี้คุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้นางทำเมนูอะไร
วันนี้ทำเมนูอะไรคะแม่
พะแนงกุ้งไข่ดาวค่ะ
โอ้โห ในที่สุดทุกคนมันก็เที่ยงแล้ว ข้าวเราพร้อมแล้ว แต่บอกก่อนนะ อย่าวู่วาม อย่าวู่วาม ก่อนที่จะเริ่มกินนะคะ ฟอยได้กระดกน้ำไปแล้วครึ่งกระบอก มันจะช่วยให้เราไม่วู่วามจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวฟอยแปะ ให้ดูข้างๆนะหลักฐานว่าเขาบอกว่าให้ควรกินน้ำก่อนครึ่งชั่วโมง
อืมว่าไงคะ อ้อนเหรอคะ ดูค่ะ คนก็อ้วนแมวก็อ้วน
ลุกไปทำงานไม่ได้แล
อ้อนค่ะสูง้สุดนะคะ
ว
แมวอ้วนอ้อน
จะลุกไปทำงานยังไงก่อน ถ่ายกาแฟแล้ว กลับไปทำงานกัน นี่คือแบบถ้าไม่มีกาแฟนะทุกคนหลับแน่นอนบอกเลย ไม่ก็หลับในไปแล้ว
โอเค อันนี้คือใส่น้ำผึ้งช้อนเดียวนะทุกคน มันจะได้ไม่อ้วนมาก เขาบอกว่าทางที่ดีในการทำในการทำ ไอ เอฟ เนาะควรจะคุมอาหารระหว่างที่เป็นชั่วโมงกินด้วย มันจะทำให้เห็นผลไวขึ้น อันนี้คือขนมก็แบบคงจะจิบไปทั้งวัน อันนี้ก็คงจะจิบไปทั้งช่วงบ่ายเหมือนกัน
ที่เห็นเครียดๆนี่ไม่ได้ทำงานนะคะ เล่นเกมค่ะ บรรยากาศซะก่อน ไม่ธรรมดานะจ๊ะซิมเดี๋ยวนี้ อืม เนี่ยเขาก็จะมี quest ให้เราเก็บ เห็นบ้างได้รับกุญแจอันนี้ผ่านไปอันนึง อันเนี้ยทำไม่ผ่านสักทีไฟช็อตตายตลอดเลย ตอนนี้สี่โมงครึ่งค่ะ ก็ยังไม่ได้กินอะไรเพิ่มนะทุกคนหลังจากที่ตอนบ่ายกินกาแฟกับขนมไปถ้วยหนึ่ง โอเค มื้อเย็นของเราวันนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะในการทำ IF ของฟอยจะบอกว่าหิวมาก หิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เดี๋ยวจะไปชงกาแฟแล้วก็เตรียมอาหารเช้าให้คุณแม่ค่ะ รูทีนตอนเช้าของเรานะ กาแฟดำอย่างเดียว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ข้าวพร้อม เมนูเย็นวันนี้ก็คือผัดไทยกุ้งสดนะคะ กลางวันก็คือทานข้าวมันไก่ใช่ปะตอนบ่ายก็มีแค่กาแฟแก้วเดียว แล้วก็ไม่มีอะไรกรุบกริบเลยนะ ไปอีเกียก็แค่น้ำเปล่าขวดเดียว แล้วตอนเย็นก็คืออันนี้เลย ถือว่าทำได้ดี ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงอันนี้แปดโมงยี่สิบสี่นาที พร้อมกับกาแฟหนึ่งแก้วแบบไม่มีน้ำตาล ตื่นมาทำอะไร เราจะตื่นมาตัดคลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ ลุย ทุกคนว่าวันนี้มันจะรอดไหม ตอนนี้เพิ่งสิบโมงห้าสิบสี่เองแล้วคือ เหมือนมันไม่มีแรงอะ ง่วงก็ง่วง กาแฟก็กินไม่ลงแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังตัดคลิปอันใหม่ด้วย และนี่ก็เป็นเวลา อีกห้านาทีเที่ยงแล้วตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว ขอตัวกินก่อนนะคะ ข้าวไข่เจียว อันนี้เป็นมือว่างของฟอยนะคะ แก้หงุดหงิดนิดนึง ไม่รู้เกี่ยวป่าวว่าอดอาหารมาเข้าวันที่สามแล้วมันแบบรู้สึกหงุดหงิดมากเลย
จะจริงเมื่อกี้ พอบอกว่าเป็นหงุดหงิดใช่ปะก็เลยลอง search ดู มันเป็นเรื่องจริงว่ะ คือเนี่ย เป็นข้อเสียของการทำ IF อย่างหนึ่ง ข้อเสียที่ต้องรู้เห็นไหม นี่เห็นไหม อารมณ์เหวี่ยงรู้สึกรำคาญทุกอย่าง บ้าบอ แต่เราจะต้องผ่านไปให้ได้เพราะมันเป็นวันที่สามแล้ว
โอเคค่ะทุกคนมื้อเย็นวันที่สามของเราเป็นข้าวผัดผงกะหรี่ปลาหมึกค่ะ เราออกมาทานข้างนอกบ้านกันนะ ตอนนี้เป็นเครื่องดื่มของคนไดเอทโอเคนะ ลงมือฮะ วันที่สี่แล้วนะคะ กินกาแฟเหมือนเดิม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบเก้านาที วันนี้รู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะ เออ รู้สึกมันเริ่มปรับตัวได้ อาหารที่ผ่านมาเฟิร์สก็ไม่ได้คลีนอะไรนะ แต่ก็กินเท่าที่แบบเราหาได้ ไม่ต้องลำบากลำบนเป็นต้องกินคลีนทุกมื้อหรืออะไรอย่างงี้ ลืมบอกทุกคนไปเมื่อวานที่แบบ เมื่อวานที่แบบอารมณ์เหวี่ยงๆนิดนึงนะ เหมือนกินน้ำน้อยเลยนะ คือเหมือนเลือดมันหนืดแล้วทุกอย่างก็อึนตึบไปหมดเลยอะ ก็คืออย่าลืมกินน้ำเยอะๆ จะได้ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย แล้วก็เลี้ยงเข้าไปในสมอง แล้วก็ทำให้สมองแล่น รู้สึกปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ลุยกันต่อค่ะ มื้อกลางวันวันที่สี่ของเรา
ทุกคนมื้อบ่ายของน้อนมาแล้วในวันที่สี่ชงกาแฟดำมา อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลแน่เป็นไง เพื่อลบล้างกับสิ่งนี้ นี่เลย ชูครีมนั่นเอง แต่ลูกนี้แค่ลูกเดียวนะ เราน่าจะหักล้างกันได้กับกาแฟดำไม่มีน้ำตาล
นี่เป็นมื้อเย็นของวันที่สี่ของเรา เครปไส้ไก่หยอง ไข่จะกินคู่กับนมอันนี้กล่องนึงของเอ็มมิวชอบมาก ตอนแรกอะตั้งใจจะชั่งน้ำหนักให้ทุกคนดูผลลัพธ์วันนี้ไปเลยวันที่ห้า แต่ว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าควรจะอดวันนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็ค่อยชั่งน้ำหนักให้ทุกคนดูพรุ่งนี้ดีกว่า จะได้ครบห้าวันเต็มๆ ก็ ลุ้นต่อไปนะคะทุกคนว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง โฟก็ลุ้นเหมือนกัน แล้วก็วันนี้ก็รู้สึก ชิลๆนะ ไม่ค่อยรู้สึก หิวมากมายเท่าไหร่ ลุยกันต่อฮะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว คือวันนี้เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก ไม่ได้ชงกาแฟมากินตอนเช้านะ กินแต่น้ำเปล่า มื้อกลางวันวันนี้ก็เป็นหน่อไม้ เป็ดกับ ผัดหัวไชโป๊ฮะ ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงสามสิบสี่นาที เมนูของเราตอนเย็นวันนี้ก็คือนี่เลย นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายที่เราเอาไปเข้าเตาอบนะคะ ไม่ได้ทอดนะ ไม่ได้ทอด แล้วก็นี่เลย ผักครับกับแกล้มเพื่อความ healthy อีอี ทุกคน วันนี้วันที่หกแล้วเราอดทำ IF มาทั้งหมดห้าวันแล้ว ปรบมือฮะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันถึงเวลาแล้วที่เราจะชั่งน้ำหนักให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันจะลดหรือเปล่า จะบอกว่าฟอยไม่ได้แอบชั่งมาก่อนแล้วนะ ชั่งพร้อมๆให้ทุกคนเลย เอ้ย ชั่งพร้อมๆกับทุกคนเลย มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะลดไหม ตื่นเต้น ตื่นเต้น <sighs> มีแมวมาให้กำลังใจหนึ่งอัตรา เอาแล้วนะทุกคน ก่อนชั่งเท่าไหร่นะ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ใช่ป่ะ โอ้โห เฮ้ย แต่ถือว่าลดป่ะ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ ลดไปเจ็ดขีด ในเวลาห้าวัน โอเคค่ะทุกคน เราก็ทำ IF ห้าวันให้ทุกคนดูสำเร็จลุล่วงแล้ว ด้วยน้ำหนักที่ลดไปเจ็ดขีดถือว่าไม่ธรรมดานะทุกคน แค่ห้าวันนะ ปกติคนทั่วไปเขาทำกันเป็นเดือนเลย หรือไม่ก็แบบอาทิตย์ขึ้นไป แต่อันนี้คือแบบเราทำระยะสั้นให้ทุกคนดู และอาหารการกินปกติของฟอยก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นคืออาหารฟอยคือไม่ได้คลีนเลยนะ กินแบบตามปกติเลย เจออะไรก็ทานอันนั้น เครื่องดื่มก็ไม่ได้งดอะไรมากมาย แต่ก็พยายามควบคุมอยู่ พอเวลามันจำกัดใช่ปะ มันจะทำให้เราบังคับตัวเองว่าแบบ ต้องเลือกทานอย่างใดอย่างหนึ่งอะไม่ได้ทานแบบปริมาณเยอะๆแบบทานอันนี้เสร็จอุ๊ยไปกินอันนี้ต่อไปกินต่อคือเวลามันมีจำกัดทำให้เราแบบควบคุมตัวเองไปได้ในตัว อาจก็มีสิทธิ์แนวโน้มว่าฟอยจะทำ IF ต่อไปนะคะ ให้มันยาวนานขึ้นเพื่อจะได้แบบเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวฟอยจะมาบอกข้อดีข้อเสียของการ IF ดีกว่านะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ข้อดีในความคิดของฟอยนะคะ คือมันก็ส่วนช่วยปรับระบบเผาผลาญของเราให้มันดีขึ้นก็คือมันจะเป็นการดึงไขมันเก่าออกมาเผาผลาญเพื่อทดแทนพลังงานที่เราใช้ไปนะคะทำให้ไขมันในร่างกายของเรานะมีสิทธิ์ลดลงโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกาย โอ้โห อันนี้แหละประเสริฐ ประเสริฐมาก มันเป็นการทำ มันเป็นการอดอาหารที่เราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ ข้อที่สองก็คือ ลดการเป็นโรคเบาหวาน ลดความดันโลหิต แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย เพจเขาบอกว่าจะทำต่ออายุของเราให้มันยืนยาวขึ้น ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะที่ลืมพูดไปก็คือ ประหยัดมื้อเช้า เวลาเลือกเวลานะคะ ก็ควรจะเลือกที่แบบงดไปอะไร งดไปเลย มื้อใดมื้อหนึ่ง มันจะได้แบบ ให้เหลือกินแค่สองมื้อ แล้วมื้อนั้นที่คุณอดอ่ะ มันจะประหยัดขึ้นมาทันทีเลย คือไม่ต้องวุ่นวายหาอาหารเช้า ไม่ต้องแบบ คือแบบมัน มันไม่ต้องกินอยู่แล้วอะ ไม่ต้องวุ่นวายซื้ออาหารเช้าประหยัดไปในตัวเลยนะคะ เอาล่ะ มาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่า จากที่ฟอยสัมผัสมาแค่ห้าวันเนี่ย ก็คือหนึ่งเลย อารมณ์ค่ะ ประมาณว่าเหมือนฉันเมนมา <laughs> แม้ว่าเหมือนเป็นวัยทองอะ คือมันจะหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียว อย่างที่สองเลยทุกคน ถ้าเราจำกัดชั่วโมงการกินปฏิสัมพันธ์ทางสังคมคุณจะลดลงเมื่อนั้น นึกภาพสิ สมมติคุณทำงานถึงเย็นปุ๊บ เพื่อนชวนไปกินข้าว แต่เราเป็นยังไง หมดชั่วโมงการกินแล้ว เราก็ต้องกลับบ้านถูกไหม เออ เราก็จะไม่ได้ไปไหนกับเพื่อน ถ้าทำงาน work from home แบบฟอยเนี่ย ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะ ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วอะ อยู่แต่ในบ้าน โอเคค่ะทุกคน นั่นก็เป็นข้อดีข้อเสียเบื้องต้นที่ฟอยสัมผัส แล้วก็ไปอ่านจากในเพจมาเหมือนกันเนาะ ว่าข้อดีข้อเสียมันมีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาเนาะว่ามันจะเป็นหนึ่งในทางเลือกในการลดความอ้วนของทุกคนหรือเปล่า อย่าลืมนะคะสโลแกนของเราสุขกายสบายเงินในกระเป๋าสไตล์ City Girl ถ้าใครชอบหรือว่ามีข้อเสนอแนะดีๆหรือว่ามีทางเลือกอื่นๆในการลดความอ้วนที่ดี ก็สามารถคอมเมนต์มาให้ฟอยได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟอยด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของฟอยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย